สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฝนยกซดThailand นะคะ มาจ้า วันนี้มากินปูจ้ะ ปูจั๊กจั่นค่ะ ปูจั๊กจั่นจ้ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็มีแตง มีผักจ้ะ มาค่ะ มากินด้วยกัน เดี๋ยวฝนลองแกะดูนะจ๊ะ ว่าเขาจะมีเนื้อเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวต้องใช้ช้อนแงะตรงนี้ นี่ค่ะ <coughs> เนี่ยจ้ะ เนื้อเขา ข้างในกระดองก็ไม่มีอะไรจ้ะ ปูจั๊กจั่น <laughs> เบิ่งจ้าว่าเนื้อเขาสิแซ่บบ่ สิสดบ่ สั่งมาค่ะ ลองเบิ่ง จิ้มซีฟู้ด มาแซ่บๆ นำกันค่ะ แงะง่ายๆ เลยค่ะ เนี่ย ตรงนี้เขาก็บ่มีหยังจ้ะ มีไข่เขาอยู่ ไข่ปู มาแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะเด้อ สดจ้ะ สด เนี่ยจ้ะ เนื้อปู เนื้อหวานจ้ะ ปูจั๊กจั่น ปูจั๊กจั่น <laughs> เดี๋ยวก็สิมี FC ถามว่าสั่งมาจากไส ฝนสั่งมาจากเพจของกินลาดพร้าวเด้อจ้ะเด้อ มีแต่ของสดๆ จ้ะ หมดนี่ฝนสั่งมา 100 บาท นึ่งมาให้พร้อมจ้ะ แถมน้ำจิ้มต่างหาก จะบ่ได้แถมผักเด้อจ้ะเด้อ สดๆ เลยจ้ะ ไผแข้วดีๆ ก็กัดเลยจ้ะ ตกตัวละ 10 บาทเด้อจ้ะนี่เด้อ เนี่ย พอกินของเขาเจ้าอยู่ เนี่ยจ้ะ ข้างในเขาก็บ่มีหยัง บางตัวก็มีไข่จ้ะ บ่ได้เอาข้าวสวยมากินนำเนาะ ตรงเนี้ยค่ะ ไข่ปู คือจักจั่นอีหลีจ้ะ <laughs> ปูจั๊กจั่นเพิ่นว่า เพิ่นว่ามันคือแมงมุมพุ้นเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> เนื้อเขาก็มีบ่อนเดียวนี่แหละจ้ะ ตัวบ่ใหญ่ปานใดจ้ะ ตัวพอกินนี่แหละ แกะยากอยู่เด้จ้ะ ทรงสิแกะยากอยู่ <laughs> มีเนื้อตรงเดียวจ้ะ นี่แหละ ตรงกลางเขานี่แหละ เนื้อเขา เนื้อหวานหวานจ้ะ เบิ่งบ่เป็นเด้อจ้ะ ตัวใดตัวผู้ตัวแม่ มันคือกัน โอ๊ย แกะยากจ้ะ อุ้ย แต่เนื้อเขานี่สิหวานจ่วยเลยจ้ะ ตัวสุดท้ายจ้ะ เนื้อนะคะ เนื้อปูอยู่แค่ตรงนี้แหละจ้ะ เนี่ย สำหรับเมนูวันนี้นะคะ ปูจั๊กจั่นนึ่ง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดจ้ะ แล้วก็กินกับแตงค่ะ อร่อยนะคะ สำหรับเมนูวันนี้ ปูจั๊กจั่นจ้ะ ฝนสั่งมาในเพจของกินลาดพร้าวจ้ะ ตัวละ 10 บาท 10 ตัว 100 ฝนสั่งมาเขาฟรีน้ำจิ้มจ้ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ มีแต่ของสดๆ เด้อ เพจนี้เด้อ มีแบบของคาวของหวานอิหยังก็หลายค่ะ ลองไปสั่งเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ของกินลาดพร้าวแหม เพจของกินลาดพร้าวเด้ บ่ได้ค่าจ้างเด้อพี่น้อง แต่ว่าโปรโมทให้เพิ่น <laughs> ของเขาเจ้าแซ่บค่ะ สดค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ฝนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฝนทำคลิปต่อไป เดี๋ยววันนี้ฝนขอตัวไปก่อนนะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ใครดูคลิปนี้อยู่ฝนก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจน รวยๆ เฮงๆ กันนะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้เจอฝนคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ไปละ